แบบเฉพาะตัวช้างนะครับโดยไม่มี อะไรติดตัวมาเลยนะครับเพราะว่า ลุ้นลุ้นลุ้นนะตัวช้างลุ้นรอลุ้นนะครับรอลุ้น ไปไป มามามา เอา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 
เอาเดี๋ยวพ่อเล่ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ
เอา
อืม
สั่งก็นอนดีเถอะวะ มึงควบไปสั่งเนาะ เอาได้ครึ่งตัวแล้วเอาแล้วลูกเอาลุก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 ว้า
ว้ายอุ้ย
ย เละหมดเลย
โอ้ย
เละหมดเลยนี่
พ่อเล่อาบน้ำแต่งตัว
เอา
น้ำไปไหนนะ
เอา
อืมวันนี้พ่อเล่จะอาบน้ำไป
มาบอกไปไหนมาบอกเอ้ย
ไปไหนนะ
ติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อฮะ
ไปไหนนะวันนี้พ่อเล่จะไปไหนนะอาบน้ำไปไหน
เอา โอ้ย
ติดตามนะคะว่าคุณพ่อ
เอานิ่งๆไปซีเลยบ่ดิเหรอ
เราติดตามกันติดตามกัน โอเล่จะไปไหนแล้วเนี่ย
โอ
อาบน้ำงามๆเลย้เว้ย
ไปดูโคนงานะใหญ่นะ
อ๋อ
โอ้ใหญ่มาก
อืม ใช่
เงาเล่อะ
อืม
เนาะ ห่างหายยังอยู่นี่
หาหยา
เวียเวีย เวียดึงหญ้ามาให้ช้าดิ เดี๋ยวให้น้องเวียเอาเอาหญ้าหวานมาให้นะครับ เอามาละ
พ่อเล่ก็กำลังอาบน้ำอยู่นะคะ อืม อื
เออมามามาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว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 
ม อุ้ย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 
มาพี่เวียมาพี่เวียมาแล้วตรงนี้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 ตรงนั้นมันแฉะแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่แฉะแล้ว
หันอย่างแรงเลย
อ่าน้องเวียมาแล้วน้องเวีย เออ
อืม
ขยัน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  อ่าเด็กขยันเด้อเด็กขยันเด้อ
เอาเลย พ่ออาบน้ำอีกข้างหนึ่งให้โอเล่ด้วย
ยังไม่เสร็จเนาะ
ย่าหวาน ย่าหวานอร่อยใช่ไหม
จริงๆนอนนอนกลับไปกลับมาสองข้างได้เลยแต่ว่า ดูต้มยินวันนั้นถ้านอนอีกข้างหนึ่งก็พอดีเลยเนาะ ล้างกันนี่เดี๋ยวทั้งวัน เฉะเนาะ โอ้โหเล่ตัวใหญ่มากมากเลยนะเนี่ย
<laughs> อย่านะ นี่ยาหวาน
มามามา หันหน้ามา เออทีเซ่ตรงนี้แหละก็สิปลูกหญ้า ให้ปุ๋ยให้ปุ๋ย
<laughs>
เฮ็ดยังกินแล้วก็ทีกินแล้วก็ทีเนาะ
ใส่ปุ๋ยให้เลมอน ใส่ปุ๋ยให้เลมอนบ่
เออ ล้างดาให้ก่อน ขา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  เอาเอาเอา
โอ้ยอร่อยไหมพี่โอเล่ หญ้าหวาน หวานจริงๆ
กินยานะคะ อร่อยไหมคุณพ่อ
โอ้ยน้ำมันอันนี้มาหาหนู
น้ำกระเด็นเหรอ
ใช่
ฮะ
เออ อืม สบายเลยเย็นฉ่ำเลยใช่ไหมพี่โอเล่ เย็น เย็นมากๆ
เรามาลุ้นกันนะคะว่าพ่อโอเล่อาบน้ำจะไปไหน
ขมับขมับตึง ตึงตึง
พ่อบอกขมับตึงๆ
มันเมื่อนั้นมีแบบ
เอ้ย
ขี้ผึ้งออกด้วยฮะมันมีผึ้งภาษา ภาษาชาวช้างเขาเรียกเอ่อขี้ไก่ครับ กล้องตรวยครับผมภาษาสวยเขาเรียกกล้องตรวยนะครับ ที่แท้มันเป็นขี้ผึ้งหรือแบบเอ่อน้ำมันที่มัน หลังจากที่ตกมันปีที่แล้วเนาะมันเวลามันแห้งมันจะแข็งตัวเป็น เป็นก้อนแข็งๆเลยครับนี่พอเขาเริ่มใกล้ตกมันมันก็เกิดอาการแบบ ละลายครับละลายก้อนแข็งๆก็ละลายเป็นน้ำครับผม ก็วันที่เราจะกลับบ้านนะครับที่เราอยู่ที่ป่านะครับเขาก็ไหลออกมา
อ้าว ช้างอาบน้ำคนล้างหน้า
ส่งสัญญาณแล้ว นาย เอายาขึ้นรถให้สักหอบเลยดิเร็วๆ
เฮ้ย
ปิดน้ำด้วยปิดน้ำด้วย
จะไปไหนเนาะเอาย่าขึ้นรถด้วย
อ่ายาขึ้นรถแล้วเอา
อ้าวอ้าวอ้าวจะไปไหนเนาะเอาย่าขึ้นรถด้วย
เอายาขึ้นรถแล้ว
อืมดูคุณพ่อสิ
ไปขึ้นบนเลย ไปขึ้นรถดิ เอามึง
ไปหมดเลย
ทางนี้
เกมสู้ ห้องแห้ง
ใช่ stop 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 นะเวลากล่องก็ต้อง
โอเล่อยากขึ้นรถแล้ว
อ่าไปไปเลยไปไปขึ้นไปเลยลูกไปไป
เลยไป
ไป ไป
ไปขึ้นรถไปเลย ขึ้นรถ โอ้โอเล่ขึ้นไปแล้ว
ตามกันไปเลยค่ะ พอลงมาแล้วมา ไป ไปขึ้นรถ
สวัสดีครับพบกับพวกเราในช่อง Ole F C Thailand ครับผม วันนี้เราจะพาพ่อโอเล่นะครับไป ชั่งน้ำหนักนะครับ พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนติดตาม หลายเดือนแล้วนะครับเพราะว่า เขาอยากรู้ว่าโอเล่น้ำหนักกี่ตันเราไปรอลุ้นพร้อมๆกันที่ ตาชั่งเลยนะฮะ ตาชั่งก็อยู่ประมาณ โลกว่าๆนะครับ ไม่ไกลครับแป๊บเดียวน่าจะถึงเลยเนาะโลกว่าๆอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านเองครับผม โอเล่ก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเล่ครับ เอาทีมงานขึ้นรถครับผม ทีมงานขึ้นรถเลย
โต๊ะบ้าน ยายมอนไปด้วยเหรอ
เออไม่ได้ไปได้
โอ้ไม่ให้ไปได้
ไปอยู่
เอาเจ้าหน้าหามนี่พระราแม่ เดี๋ยวให้แล้ว
ขึ้นไปละ
เอาเจ้าหน้า
ร้อน ไปกันเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงตาชั่งแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไปขอเจ้าของก่อนครับ
หยุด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 
เขาจออยู่ป่ะ
ไม่อยู่ค่ะ
ว่าจะขอชั่งน้ำหนักหน่อยครับ เอาช้างมาชั่งน้ำหนักครับ
อ๋อ
เฮ้ยขอสักรอบได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเอารถมารอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเอาช้างมาอีกรอบหนึ่งโอเคนะโห พี่เขาใจดีมากเลยครับ ใจดีมากเลย ก็ท่านสจไม่อยู่ครับอยู่แต่เสมียนครับแต่พี่เขาใจดีพี่เสมียนใจดีครับสาวสวย ฮะ ให้เราชั่งฟรีครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปรับช้างมาเลยครับไปกันเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะเอาช้างลง ไปช่างนะครับ
เอาช้างลงใช่ไหมรถเล่นหรือเปล่า
เอาเขาแม่ถ่ายต่อ
ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังจะเอาพี่โอเล่ลงมาชั่งน้ำหนักเดียวนะคะ เมื่อกี้ชั่งกับรถนะคะ
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นนะฮะ
รอลุ้นโอ้ พี่โอเล่น้ำหนักเท่าไหร่ รอลุ้น ใครมาด้วยเนี่ยฮะ ชื่ออะไร ชื่ออะไร ไดมอนด์ อ่า ไดมอนด์แปลว่าเพชรนะคะ
ยืนนี่ ลงมาแล้วนะคะ
มา มา โอ้จะลงจากรถแล้ว ลงจากรถแล้ว ลงจากรถแล้ว
อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบออกมาออกมา อย่าเหยียบตัวนั้น น้ำหนักเหลือน้ำหนักมีอยู่ศูนย์นะฮะน้ำหนัก
น้ำหนักมีอยู่ศูนย์นะคะตอนนี้
มาเร็วมา ลงมาแล้วโอ้โอ้โอ้งายาวเลยโอ้โอ้โอ้
ออกมาออก ออกออก
มาเฮามาเฮา
มาเฮาช้า
เอาเลยเห็นหญ้าเห็นหญ้าแวะกินหญ้า
มามามาทางนี้ มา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 
แวะกินหญ้า
มาเลยมา
โอเคกินยา
เออยายเขาผูกนี่แหละ
มาดูนะคะ
อย่าอย่าอย่าไปสีตัวนึงพอเราดู
<laughs>
น้ำหนักก่อนชั่งนะฮะ คือน้ำหนักก่อนชั่ง ชั่งพร้อมกับรถนะฮะตอนนี้จะชั่งแบบเฉพาะตัวช้างนะครับโดยไม่มี อะไรติดตัวมาเลยนะครับเพราะว่า ลุ้นลุ้นลุ้นนะตัวช้างล้วนรอลุ้นนะครับรอลุ้น
จากของโอเล่
เลยไป
เอาลุ้นลุ้น
มามามา เอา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 
เอาเดี๋ยวพอเล่ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ
เอา ยืน เฮ้ยเฮ้ย เอา เอา นิ่งนิ่ง เอา โอเคครับสามเก้าหกศูนย์ครับ เอานิ่ง ไปเห็นเห็นไหมน่ะ
เห็น
เกือบสี่นะครับยังอ้วนไปเต็มที่ ถ้าอ้วนเต็มที่นี่อยู่สี่กว่า อ๋อ อ๋อ โอเคครับ
โอเค
น้ำหนักอยู่ที่สามเก้าหกศูนย์ครับโอเคครับผม
ถอย นี่นะคะตัวแดงๆนะคะลุ้นกันนะคะตัวแดงๆ
ฮะ ถ้าถ้าทำแบบง่ายๆโลกไม่จำครับผมไม่ใช่พายโอเล่ไปโอเล่ไป น้ำหนักพิกัดอยู่ที่สามเก้าหกศูนย์ครับ มา มาลูก มาไม่อยากไปได้นี่
ไม่อยากไปยังอยากกินหญ้าอยู่
มา เห็นหญ้างามๆกับไปอยากกลับบ้านเนาะ หรือว่าเห็น สาวเสมียนวะ นี่ <laughs> ตากล้องของเราเอฟยิ้มนะตากล้องมามา
สบาย
วิ่งหาเขาปลูก ไป เดี๋ยวเรายก เล่นนี่ไปไป
นี่เขาไม่มีน้ำหนัก
ไปเลยขึ้นรถต่อขึ้นรถต่อลูก ไป กลับบ้านไปหาลาก่อนไปมา
แม่ หนูไม่มีน้ำหนัก
มามา
หนูลอยได้
โอ้ยบังช่างเนี่ยนั่นน่ะ ไป เออ ไปยืนในกรอนไป ไป
กินหญ้าเยอะเลย
ไป ไป
ขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้
กลับบ้านครับผมกลับบ้านไป
ไปหาลูกชายกับภรรยาที่บ้านนะคะ
ก็ตามที่พ่อแม่ เอฟ ซี อยากจะทราบน้ำหนักนะครับ พิกัดพิกัดตอนนี้นะครับอยู่ที่สามตันกว่าๆไปฮึ ฮึ ไป ยังยังไม่อ้วนเท่าไหร่นะเนี่ย โอเคครับ แล้วเจอกันที่ YouTube นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง
เฮ้ยพี่ยืน
Ole เอฟ ซี Thailand นะครับผมสวัสดีครับ ก็ต้องล็อกข้อหรอก ไปไปงี้เลย เอาเลยไม่ต้องล็อกคอนะ บ้านอยู่ใกล้ๆ ปังเป๊ะขึ้นรถ
ไปขึ้นรถพวกเรา
มา